มากันที่ความเคลื่อนไหวในแวดวงกอล์ฟกันบ้างนะคะ กับกอล์ฟ เดอะรอยัล โทฟี่ 2011 ค่ะ ซึ่งเป็นการปะทะกันนะคะ ระหว่างทีมยุโรปและทีมเอเชีย ซึ่งล่าสุดนะคะทั้ง 2 ทีมค่ะ ตอนนี้ได้มีการยืนยันความพร้อมนะคะ พร้อมที่จะดวลวงสวิงในวันพรุ่งนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้ได้มีการแถลงความพร้อมการแข่งขันกอล์ฟศึกแห่งศักดิ์ศรี The Royal Trophy ครั้งที่ 5 ระหว่างทีมเอเชียกับทีมยุโรป ซึ่งจะแข่งขันในระหว่างวันที่ 7-9 มกราคม 2554 ที่สนาม Black Mountain หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยแชมป์เก่าทีมยุโรป 8 คนประกอบด้วยคอลิน มอนโกโมรี ซึ่งเป็นทั้งกัปตันและผู้เล่นจากสกอตแลนด์ เฮนริก สเตนสัน ปีเตอร์ แฮนสัน และโยฮัน เอ็ดฟอร์ส 3 โปรจากสวีเดน เอดูอาโด โมลินารี และมาเตโอ มานาเซโล 2 โปรจากอิตาลี ริส เดวีส โปรจากเวลส์ รวมถึงเฟดริก แอนเดอร์สัน เฮดจากสวีเดน ที่ถูกเรียกตัวเข้ามาแทนโทมัส บียอนจากเดนมาร์กที่มีอาการบาดเจ็บและได้ถอนตัวไปแล้ว ส่วนทีมเอเชียมีนาโอมิชิ โจอาซากิ ตำนานกอล์ฟชาวญี่ปุ่นเป็นกัปตันทีม ผู้เล่นนำโดยเจ้าชายขี้อายเรียวอิชิกาวะ ยูเตะไอเคดะ และชุนสุเกะโซโนดะ 3 โปรจากญี่ปุ่น โนเซียงยู และคิมยองแต 2 โปรจากเกาหลีใต้ เลียงเวนชองจากจีน จิฟมิลคาซิงจากอินเดีย และโปรช้างธงชัยเจดีนักกอล์ฟหมายเลขหนึ่งของไทย ขณะที่ประหยัดมากแสงของไทยอีกคนมีชื่อติดสำรอง และอาจได้ลงเล่นแทนจิฟมิลคาซิง หากว่านายซิงหายจากอาการบาดเจ็บไม่ทัน มอนตี้กัปตันทีมยุโรปยอมรับว่าทีมเอเชียแข็งแกร่งขึ้นทุกปี โดยเฉพาะเมื่อปีที่แล้วต้องลุ้นเอาชนะกันในหลุมสุดท้าย ส่วนในปีนี้ทีมยุโรปใช้ผู้เล่นหน้าใหม่ผสมกับผู้เล่นเก่าทำให้ต้องมีการปรับแผนการเล่นให้รัดกุมยิ่งขึ้น แต่ยังมั่นใจว่าทีมยุโรปจะป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ ขณะที่กัปตันโจบอกว่าปีนี้ทีมเอเชียมีผู้เล่นดาวรุ่งอนาคตไกลร่วมทีมทำให้แข็งแกร่งมากขึ้น และมีการวางแผนการเล่นที่ดี เชื่อว่าจะสามารถล้างตาทีมยุโรปได้ สำหรับสถิติการพบกัน 4 ครั้งที่ผ่านมา ทีมยุโรปเอาชนะไปได้ 3 ครั้ง ส่วนทีมเอเชียเอาชนะไปได้แค่ 1 ครั้ง ซึ่งครั้งหลังสุดเมื่อปีที่แล้ว ทีมยุโรปเฉือนเอาชนะทีมเอเชียไปแบบเฉียดฉิว ด้วยสกอร์ 8 ครึ่งต่อ 7 ครึ่ง